คอลลาเจนรู้ไหมคะว่าถ้าคอลลาเจนที่ดีมีคุณภาพเนี่ยเวลาชงเนี่ยเห็นไหมยังมีฟองแบบเป็นฟองลอยขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและของเราเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ดูดซึมได้ไวแล้วก็ง่ายไม่ตกค้างในลำไส้แล้วก็ไม่มีผลต่อตับด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ซี อี โอ Patty คนเดิมค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับเราในช่วง CEO Review ค่ะ เราจะมาพูดถึงคอลลาเจนสีสันสดใส วันนี้เรามีมากันให้ชม เจ็ด สีด้วยกัน เจ็ด สี เจ็ด กลิ่นจะเป็นกลิ่นอะไรบ้างนั้น แล้วก็จะมีคุณสมบัติอย่างไร แต่ต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติอร่อยและกลิ่นก็หอมมาก และที่สำคัญคอลลาเจนรู้ไหมคะว่าถ้าคอลลาเจนที่ดีมีคุณภาพเนี่ยเวลาชงเนี่ยเห็นไหมยังมีฟองแบบเป็นฟองลอยขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และของเราเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ดูดซึมได้ไวแล้วก็ง่ายไม่ตกค้างในลำไส้และไม่มีผลต่อตับและไตด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยว่านี่อันนี้กลิ่นนี้ก่อน เราเริ่มจากกลิ่นที่หนึ่งกลิ่นที่หนึ่งสีที่หนึ่งชมพูอ่อนๆบางๆเบาๆแบบนี้ให้ทายว่าเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นอะไรจ๊ะ อืมมีความหอมมีความเปรี้ยวเล็กๆเหมือนกลิ่นลิ้นจี่ถ้าเราไม่ผิดขอดูนะคะ โอ้ยอันนี้เป็น fruit punch ค่ะใช่ป่ะ อันนี้เป็น fruit punch ค่ะ fruit punch มีความรู้สึกเหมือนเราดื่มน้ำผลไม้แต่ว่าได้ประโยชน์เพราะตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนจากปลาที่โรงงาน AKhealthypro เนี่ยใช้คอลลาเจนจากปลาทะเลที่เป็นไตรเปปไทด์นะคะซึ่งเป็นคอลลาเจน type ที่ดูดซึมได้ง่ายและก็ไม่ตกค้าง มาที่ตัวที่สองนะคะตัวนี้เรามาลองกันสีออกจะออกชมพูแก่ขึ้นมาอีกนิดนึง อืมกลิ่นมีความเป็นองุ่น ไม่แน่ใจขอเปิดดู สตรอเบอรี่เฉยเลยอะคุณผู้ชมเดาไม่ออกจริงๆเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมและเป็นสตรอเบอรี่แท้ด้วยนะ
กลิ่นก็เลยออกขอชิมหน่อยว่าสตรอเบอรี่หรือเปล่า
ตัวนี้นะคะนอกจากว่าเราจะใช้สตรอเบอรี่เป็นเกรดพิเศษแล้วเนี่ยเป็นสารสกัดจากสตรอเบอรี่เลยแล้วก็ยังมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ารสชาติดีมากสังเกตด้วยนะคอลลาเจนนะดูสิ ยังมีความเป็นฟองอยู่เลยอะแสดงว่าเป็นคอลลาเจนแท้มากๆเลยนะคะยังมีความฟองอยู่นี่เป็นความรู้นะถ้าเกิดคอลลาเจนที่ชงแล้วไม่มีฟองเลยอะน้ำตาลนะคะ อ่ะมาอันนี้จ้ะอุ๊ยอันนี้ก็ยังมีฟองอยู่ ด้วยสีเป็นสีม่วงแล้วก็กลิ่นแบบนี้องุ่นและองุ่นอะ อ้ายองุ่นถูกต้อง เป็นการถูกครั้งแรก เลิศมากนะคะอ่ะเราได้สามกลิ่นแล้วนะอันนี้ก็อร่อยนะมีความหวานเล็กน้อยอ่ะทีนี้มาอันนี้ดีกว่า สีอันนี้ใกล้เคียงกันมากเลยแต่นี้ อันนี้มีความกลิ่นหอมเบาๆ เหมือนกลิ่นสับปะรดน่ะ เหมือนสับปะรดผสมกับอะไรบางอย่าง เหมือนบ๊วย หรือว่ากลิ่นพีชใช่หรือเปล่า พีชจริงๆด้วยคุณผู้ชม พีชคือบ๊วยนะคะ มันมีความบ๊วยกับสับปะรดปนกันมันเลยดูแบบเป็นพีชน่ะ อร่อยมาก อันนี้ถ้าชงน้ำแบบเต็มเลยนะ จะรสมากเลย จะแบบหอมสบายแล้วก็เบาสบายด้วย เหมาะมากอันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงของการดูแลสุขภาพ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่เราต้องดูแลภูมิคุ้มกันเราให้ดีเนาะเพราะช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะ อันนี้เหมาะมากเลยถ้าใครกำลังสนใจที่จะทำวิตามินซีหรือ Energy Drink แบบดื่มเลยแล้วได้รสชาติแบบสดชื่น สีนี้เลิศเพราะสีนี้มีวิตามินซีบวกกับคอลลาเจนไตรเปปไทด์ แน่นอนค่ะส้ม อือหือ อันนี้เป็นส้มแบบ เราเคยกินคอลลาเจนที่อื่นแล้วส้มเนี่ยจะไม่ใช่เหมือนน้ำส้มแต่อันนี้เหมือนน้ำส้มคั้นเลยคุณผู้ชมแต่เป็นน้ำส้มคั้นที่มีคอลลาเจนผสมและมีวิตามินซีโอ้โหดีมากเลยได้สุขภาพส้มจริงไหมส้มจริงค่ะนะคะรสมากอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแล้วก็ไม่หวานเลยค่ะมีความเป็นส้มจริงๆอ่ะทีนี้มาสีเขียว อันนี้กลิ่นเหมือน เหมือนเมลอน อันนี้หอมโดดมากเลยหอมเมลอนแบบ กลัวปากเป็นเมลอนเลยอ่ะนี่เหมือนแบบลูกอมอ่ะเหมือนลูกอมเลยนะคะ จริงด้วยอันนี้เป็นเมลอนค่ะเมลอนนี่ก็ได้ความสดชื่นได้ความหอมของเมลอนจริงๆนะคะและสีนี้สีสุดท้ายพีคสุดเป็นสีที่ขายดีเนาะเพราะว่าลูกค้าจะรู้สึกว่ามีกิมมิคในการทำคอลลาเจนสีฟ้านะคะตัวนี้ค่ะ หอมเหมือนขนมเหมือนลูกอมมีความสดชื่นให้ความรู้สึกเบาสบาย นี่คือกลิ่นบลูฮาวายค่ะวิเลิศนะ คอลลาเจนทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ดกลิ่นด้วยกันแต่ต้องบอกว่าคุณสมบัติสามารถที่จะทำให้แตกต่างกันออกไปได้นะคะ โรงงาน AKhealthypro ค่ะมีสูตรสำหรับผู้สูงวัยด้วยเราไม่ใช้น้ำตาลนะคะสามารถพัฒนาสูตรปรับแต่งกลิ่นและสูตรได้ตามความเหมาะสมของผู้บริโภคแต่ที่สำคัญเลยจะทำแบรนด์ต้องมีที่ปรึกษาทางการตลาดอย่าง ซี อี โอ Patty นะคะและ ซี อี โอ Patty ก็อยู่ที่นี่ค่ะ AKhealthypro เจอกันได้ในคลิปต่อไปว่าคลิปหน้า ซี อี โอ จะมารีวิวอะไรแล้วเจอกันค่ะ